สวัสดีครับ ผมร้านศักดาฮอบบี้นะครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิปสอนนะครับ วิธีจูนหัวอ่าน Play 1นะครับ Play 1ทุกรุ่นเลยนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นนำเสนอเป็นตัว slim นะครับ แต่หลักการเดียวกันนะฮะ จูนหัวอ่านจูนทำไมนะครับ การจูนหัวอ่านคือ การที่หัวอ่านเรานะครับ ไม่อ่าน หรือว่าอ่านแล้วสะดุดนะครับ อันนี้จะเป็นที่แก้ไข ได้ถูกจุดนะครับ แต่ถ้าหัวอ่านเสียแล้วนะครับ เราก็ วิธีที่ดีคือเปลี่ยนนะครับ แต่ทีเนี้ยแต่ถ้าใครอยากลองนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะฮะก็ลองทำตามคลิปนี้ผมดูนะฮะ มันอาจจะแค่ช่วยบรรเทานะครับ อย่างเช่น แก้ขัดนะครับ อย่างเช่นเกมที่เคยเล่นได้แล้วเล่นไม่ได้ หรือว่า เปิดแล้วไม่ยอมอ่านแผ่นเลยอะไรลักษณะนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูแผ่นนี้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับผมนี่คือลักษณะของหัวอ่าน เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ เริ่มไม่ดีนี่หมายถึงว่า เข้าหน้าเพย์นะครับ แต่ว่าเกมไม่ยอมไปนะครับเนี่ย นะครับ มันพยายามอ่านนะครับ พยายามอ่าน แต่ไม่ยอมเข้าหน้าเกมนะฮะ ตรงนี้ครับเราจะมาทดลองจูนกัน ทีนี้ ผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ มันจะมีบางคลิปหรือว่าของบางกลุ่มนะครับ ที่เขาบอกว่า อุ้ยไปเสียค่าช่างทำไมตั้งเยอะแยะ มาจูนเองแล้วอ่านแผ่นก๊อปได้อย่างเงี้ยนะครับ แผ่นปั๊มได้อย่างเงี้ยฮะ อันนั้นไม่เป็นความจริง 100% เลยนะครับ ผมเป็นช่างทำมานี้ อันนี้รู้ดีครับมา ไม่ได้มาอยาก discredit หรือว่าอะไรใครนะครับ แต่มาอธิบายให้ฟังว่า อธิบายให้เข้าใจว่าเครื่องทุกเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play 1 Play 2ถ้าไม่แปลงนะครับ ถ้าไม่แปลงหมายถึงว่าติดชิป เพื่อที่จะให้มันอ่านแผ่นปั๊มนะครับ แผ่นปั๊มแผ่น write อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะอ่านได้แต่แผ่นแท้นะครับ คุณมีเครื่องดีๆ หัวอ่านดีๆ มานั่งจูนนะครับ จูนจนหัวเสียยังไงก็ช่างนะครับ มันก็ไม่สามารถอ่านแผ่นปั๊มแผ่น write ได้นะครับ เพราะว่า เครื่องมันเนี่ย มันจะมีติด โค้ดบางอย่างนะครับ ที่มันจะต้อง ทำความรู้จักกันนะครับ โดยชิปตัวนี้ที่เขาติดเข้าไปเนี่ย มันจะหลอกอ่านนะครับในหลักการลองเข้าไปดูนะครับ สรุปแล้วนะครับ เครื่องที่จะเล่นก๊อป write ได้นะครับ ต้องเป็นเครื่องที่ทำการแปลงติดชิปที่เครื่องแล้วนะฮะ ไม่ใช่มานั่งจูนนะครับ จูนยังไงก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเครื่องยังไม่ได้ติดชิปนะครับ อันเนี้ย เครื่องตัว slim ตัวนี้ครับหัวอ่านกำลังเริ่มเสียนะครับ ผมก็เลยพอดีว่าได้มา ก็เลยมาสาธิตให้ดูนะครับ ทีเนี้ยเวลาเราเปิดเครื่องเงี้ยทำไมถึงต้องเปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นการทำงานของแผ่นนะครับ ว่ามันหมุนหรือหยุดยังไงนะครับ เราจะได้ดูจังหวะการทำงานของมันว่ามันไหวไหมนะฮะ โดยที่ผมเอาสกอตเทปนะครับ แปะ ที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ ให้มันกดไว้นะครับ ถ้ามันไม่กดมันจะไม่อ่านแผ่นนะครับ ถ้าเราใส่ body มันจะมีตัวค้ำมากดสวิตช์ให้เรานะฮะ นะครับ อันนี้เป็นหัวอ่านค่อนข้างเยินแล้วนะฮะ ทีนี้ไอ้ตรงจูนนะครับ ตรงจูนนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยครับผม ไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ตรงปลายนิ้วผมเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นไขควงแฉกเล็กๆนะครับให้มาหมุนนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ ให้เราทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมายถึงว่าให้หมุนมาทางขวานะครับทีละนิดเดียวนะครับทีละนิดแล้วก็ลองเปิดทีละนิดแล้วก็ลองเปิดนะครับ จนมันอ่านได้ดีที่สุดนะครับ ถ้ามันอ่านได้ดีที่สุดแต่มันอาจจะ หัวบางหัวนะครับถ้าหัวดีอันนี้จะอ่านลื่นปื๊ดเลยอันนี้จบเลยนะครับ แต่ถ้าหัวไม่ดีนะครับมันก็จะอ่านมั่งไม่อ่านมั่งถึงจุดที่ดีที่สุดของมันก็เป็นอันพอนะครับ คลิปนี้บอกก่อนนะครับมันไม่ได้ 100% นะครับแต่มาเผยแพร่ความรู้ให้ฟังเฉยๆนะฮะ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันไม่เข้านะครับผมจะลอง นะครับ เนี่ยครับเสียบเข้าไปปุ๊บผมจะหมุนนิดเดียวนะฮะ หมุนประมาณ พอรู้สึกว่าให้หมุนนะครับอย่าหมุนเยอะนะครับแต่ต้องจำที่เดิมกลับให้ได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยครับอันนี้ไม่ไหวนะฮะหัวอ่านไม่ไหว เดี๋ยวผมจูนแล้วเดี๋ยวตัดเข้ามาเลยนะฮะ ครับผมหลังจากนั่งปรับอยู่หลายรอบนะครับ หมายถึงว่าค่อยๆปรับทีละนิดนะฮะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็เริ่มอ่านแล้วนะฮะ นะครับ ดูจังหวะแผ่นทำงานนะครับ คือมันต้องหมุนช้าแล้วก็ หมุนเร็วสลับกันแต่ไม่เร็วปื๊ดนะครับถ้าเร็วปื๊ดนี่มันจะ แสดงว่า มันน่าจะมีปัญหาอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไร เผยแพร่ความรู้แล้วกันนะครับ ถ้าเรามีเครื่องที่มันพออ่านได้บ้างนะครับพออ่านได้บ้างเอามาปรับจูนอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็พอช่วยแก้ไขแก้ขัดให้ได้เล่นนะครับหรือว่าเครื่องไหนหัวอ่านดีนะครับแต่ว่า อ่านติดขัดบางแผ่นนะครับก็ใช้วิธีจูนแผ่นนะครับเข้าช่วยแต่ว่า จะหายร้อยหรือจะดี 100% หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับหัวอ่านนะครับ แต่ลักษณะนี้นะครับ แต่ลักษณะนี้ถ้าเป็น หัวอ่านไม่ดีนะครับ วิธีแก้ถูกจุดที่สุดก็คือเปลี่ยนหัวอ่านใหม่นะครับ เปลี่ยนหัวอ่านใหม่ไม่ต้องไปนั่งจูนนะครับ หัวอ่านใหม่นี่คือเขาจะจูนมาจากโรงงานดีที่สุดแล้วนะครับ สรุปเลยก็คือว่าเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ ให้ช่วยให้เครื่องเราดีขึ้น นะครับ เพื่อที่จะแก้ขัด นะครับ ก็อย่างที่ผมนำเสนอไปนะครับ เราต้องการเผยแพร่ความรู้ บางจุดนะครับ ที่ผมอาจจะบอกไม่หมดหรือว่า ในจุดที่ผมไม่มีความรู้ก็ไม่ขอนำเสนอนะครับ แต่สรุปแล้วนะครับเพย์1ถ้าจะเล่นแผ่นปั๊มแผ่นอันนี้แผ่นปั๊มนะครับ แผ่นปั๊ม ลายเลยนะครับ อันนี้แผ่นลายเลยนะฮะ แผ่นไลท์นี่จะยากหน่อยนะครับ แผ่นไลท์นี่ถ้าไม่อ่านนะครับ อันนี้จบเลยนะครับ คือปรับยังไงก็ยากนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ รบกวนช่วยกดถูกใจนะครับ Subscribe นะครับ ผมมีอะไรใหม่ๆ จะนำเสนอเรื่อยๆครับผม สินค้าอะไรมีเข้ามาก็ราคาพิเศษหรือว่าในราคาที่จับต้องได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ